สวัสดีค่ะ หมอออมนะคะ Treesurang clinic ค่ะ วันนี้นะคะ หมอมีรีวิวเคสฟิลเลอร์ใต้ตาที่น่าสนใจนะคะสำหรับใครที่มีข้อสงสัยว่าหลังทำจะสวยขนาดไหน แล้วเปลี่ยนแปลงมากขนาดไหนนะคะ เราไปชมกันได้เลยค่ะสำหรับเคสนี้นะคะ เป็นเคสที่มีปัญหาเกี่ยวกับบริเวณใต้ตานะคะ ก็คือมีใต้ตาดำทำให้มองดูเป็นถุงใต้ตานะคะ แล้วก็ลักษณะสีผิวค่อนข้างที่จะมีสีผิวคล้ำนะคะ บริเวณใต้ตานะคะ เกิดรอยลึกขึ้นเนื่องจาก volume หายไปนะคะ หลังจากนั้นหมอได้ทำการเติมฟิลเลอร์ไปแล้วหนึ่งข้างนะคะ ก็คือข้างขวานะคะ ก็คือสวยขึ้นเลย บริเวณร่องลึกดีขึ้นนะคะ รอยคล้ำใต้ตาดีขึ้น แล้วก็ร่องที่ดูโทรมแล้วก็ดูหน้าเหนื่อยนะคะ ก็คือสดชื่นขึ้นทันทีเลยค่ะ